สวัสดีค่ะเมลนะคะ
สวัสดีค่ะฝ้ายค่ะ
เราสองคนนะคะเป็นเซลล์โตโยต้าเพชรบุรีค่ะสำนักงานใหญ่หัวสะพานนะคะ
ค่ะ
วันนี้เราสองคนนะคะจะมาแนะนำอุปกรณ์ปะยางฉุกเฉินที่อยู่ในรถยาริส
ใช่
เอทีฟและ CHR กันนะคะ
ค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันได้เลยค่ะ
ซึ่งอุปกรณ์ตัวนี้นะคะพี่ฝ้ายจะช่วยซ่อมแซมยางรถเมื่อเวลาเกิดอุบัติเหตุนะคะ เช่น เวลารถโดนตะปูตำหรือยางรถมีการรั่วซึมนะคะ ก็อุปกรณ์ตัวนี้จะอยู่ด้านหลังรถ เราไปดูอุปกรณ์ที่ด้านหลังรถกันดีกว่าค่ะพี่ฝ้าย
ไปกันเลยค่ะไปค่ะ
ค่ะ ซึ่งอุปกรณ์นะคะจะอยู่
อยู่ไหนคะ
ท้ายรถนะคะ จะอยู่ตรงแทนที่ยางอะไหล่เก่าเรานั่นเองค่ะพี่ฝ้ายเราเปิดเข้ามาใช่อยู่ตรงนี้เลยพี่ฝ้าย
อืม อ๋อ อ๋ออยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ
อันนี้จะเป็นตัวน้ำยานะคะ กับเป็นตัวเครื่องที่ต้องใช้งานร่วมกัน
อ๋อค่ะ
จะอยู่ตรงนี้พี่ฝ้ายก็ดึงออกมาได้เลย
ก็ใช้ง่ายเนาะอืมใช่
เนอะใช
่
ถ้างั้นพี่ฝ้ายเดี๋ยวพี่ฝ้ายไปแนะนำ
ได้เลยได้เลยค่ะค่ะไปดูเลยค่ะ
การสาธิตการใช้งานให้ดีกว่านะคะ โอเค
อันนี้นะเมลก็คือชุดอุปกรณ์ปะยางฉุกเฉินเดี๋ยวพี่จะสาธิตให้เมลดูนะเพราะมันใช้ง่ายมากเหมาะกับผู้หญิงอย่างเรามากเดี๋ยวทำให้ดูเลยค่ะ
ค่ะ ได้เลยค่ะ ได้ค่ะ งั้นพี่ฝ้ายสาธิตให้ดูเลยนะคะโอเค
ได้เลยค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นชุดอุปกรณ์ปะยางฉุกเฉินนะคะ
ค่ะ
อันนี้จะเป็นตัวหลักของเขา
ค่ะ
แล้วก็อันนี้เป็นน้ำยาเคลือบ เดี๋ยวพี่จะสาธิตให้เมลดูนะว่ามันใช้งานยังไง คือใช้ง่ายมากไปเลยค่ะ
ค่ะ
อันดับแรกนะคะ เราก็เปิดปุ่มตรงนี้ แล้วก็นำขวดน้ำยานะเมลมาใส่ไว้ในนี้นะคะ
ค่ะ
แต่พอเราใช้งานจริงอ่ะเราถึงจะค่อยให้มันตรงล็อก อันนี้เราก็แค่วางไว้ก่อน
โอเค
ขั้นตอนที่2ก็คือนำสายตรงนี้นะคะ มาเสียบกับจุกลมตรงนี้เลยค่ะ แล้วก็หมุนหมุนหมุนเข้าไปนะคะ ตรงนี้ และอันดับที่3นะคะ เราก็จะใช้ปลั๊กตัวนี้นะคะ
ค่ะ
คือปลั๊กไฟเพื่อที่จะไปเสียบเชื่อมต่อกับข้างในนะคะเพื่อที่เขาจะได้ทำงานโดยอัตโนมัติเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เมื่อเราเสียบปลั๊กเข้ากับที่จุดบุหรี่ไฟฟ้าแล้วนะคะ เราก็มาเปิดการใช้งานตรงนี้ได้เลยนะคะ ตรงนี้จะเป็นสวิตช์เปิดปิดนะคะพอเราเปิดปุ๊บเขาก็จะทำงานอัตโนมัติเลยค่ะ โดยที่เราไม่ต้องไปยุ่งอะไรเลยค่ะ
พี่ฝ้ายแต่เมลขอแนะนำเพิ่มเติมนิดหนึ่งนะ
ได้จ้า
เพราะว่าตัวน้ำยาที่เคลือบตัวอุปกรณ์ปะยางนะคะ ตัวน้ำยาจะเคลือบแค่ตรงด้านในของยางเท่านั้นนะคะ ซึ่งถ้าเป็นตัวตรงแก้มยางด้านนอกตัวเนี้ย
มันจะไม่ได้เนาะ
ใช่จะไม่สามารถทำการเคลือบได้นะคะ
ใช่ ใช่ค่ะแล้วก็ขอเสริมอีกนิดนะคะ
ค่ะ
ก็คือว่าการที่เราปะยางฉุกเฉินเสร็จแล้วนะคะ เราจะวิ่งแค่ความเร็วคงที่ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้นนะคะ
ค่ะ ระยะทางก็ไม่เกิน 80 กิโลเมตรนะคะให้ท่านนะคะให้เข้าศูนย์บริการที่ใกล้ที่สุดหรือร้านปะยางที่ใกล้ที่สุดด้วยค่ะ
ใช่ น้ำยาตัวนี้นะคะ เราจะสามารถใช้ได้แค่1ครั้งนะคะ ต่อการใช้งาน ราคานะคะจะอยู่ที่ 700 บาท ในส่วนของ A-Tip กับยาริสนะคะ
ค่ะ ค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าใน CHR ล่ะคะ เท่าไหร่คะ
อ๋อ ถ้าใน CHR นะคะ ราคาจะอยู่ที่ 900 บาทค่ะ
ค่ะ หาซื้อกันได้เลยนะคะที่โตโยต้าเพชรบุรีค่ะ ทั้ง 2 สาขาเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ นี่ค่ะ
หากถูกใจคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
ฝากติดตามพวกเราในคลิปหน้ากันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย